พยายามกอดตีซ้าย แทงคืนแล้วครับ ดูชายหล้านี่พยายามจะแทงคืนเหมือนกันนะครับดูปลายยกสามครับจังหวะนี้ โอ้โหตีได้ทุกท่าครับโยธินครับดูคีบล็อกโอ้ยคอหัก สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai มาดูเกมคู่ของโยธิน เอฟ เอ Group ครับต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับชายหล้า ภ.หลักบุญครับเกมคู่นี้ผมมีโอกาสได้ไปดูบรรยากาศชั่งน้ำหนักตอนเช้าๆด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยทั้งสองคนนะครับประสบการณ์การผ่านมวยหรือว่าฝีมือจริงๆแล้วมันเป็นมวยคนละคนละรูปแบบกันนะครับชายหล้าก็จะเป็นประเภทมวยฝีมือนะครับแล้วก็โยธินเนี่ยเป็นมวยเข่าเหนียวหนึบมวยเข่าเก๋าเกมตอนเช้าๆนะครับชั่งน้ำหนักทั้งคู่นะครับก็มาแบบสบายๆนะครับต้องบอกว่าโยธินก็โยธินต่อให้สองปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วชายหล้ามาชั่งก็คือก็ผ่านเลยอะมาพอดีแต่ชั่งนะครับทั้งคู่เลย ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับอาจจะให้ดูกันเล็กๆน้อยๆก่อนเพราะว่าเกมน่าจะยังไม่เปิดมากครับมวยเข่าคล้องคอเนี่ยต้องมาดูครับว่าโยธินจะเข้าไปเกาะติดหรือเปล่าชายหล้าเนี่ยถ้าถ้าถอยได้นะผมว่าก็มีลุ้นเลยนะครับ เรทนะครับโยธินต่อ เจ็ดสี่ ครับพูดถึงชื่อเสียงเรียงนามครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะเขาชกที่ช่องสามนะนะครับเขาชนะนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับย้อนกลับไปก็มีเสมอฟิลิเป้ซูซ่าจากบราซิลครับแล้วก็มีชนะคะแนนป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยที่รังสิตครับนี่คือฟอร์มของเขาส่วนชายหล้า ภ.หลักบุญเองครับหรือว่าเจ้าชายหล้าสารวัตรเป๋เลยพิทยาคมครับฟอร์มหลังเนี่ยล่าสุดเลยก็มีชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายครับตอนนั้นไปชกที่ลำปางนะครับก็เงียบๆหน่อยครับแล้วก็มีชกที่ช่องเจ็ดครับช่องเจ็ดเนี่ยเขาไปแพ้คะแนนรณชัยตอรามินทานะครับสามสิบสิงหาปีหกสามแล้วก็มีชนะคะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนครับที่เวทีมวยลุมพินีปีหกสามคือถ้าเป็นชายล่าเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นมวยฝีมือเจอฝีมือเนี่ยชายล่าก็เบอร์ต้นๆนะครับแต่ว่าต้องมาดูว่าไฟนี้จะเป็นอย่างไรด้วยเรทราคาก็คือราคาดีนะถ้าใครชอบชายล่าเนี่ยราคาดีเลยนะครับเรทห้าสองนะครับ ตอนแรกเนี่ยขึ้นคู่กับสมิงดำสจรบุญนะครับเรทโยธินต่อ สี่หนึ่ง นะครับผมให้ สี่หนึ่ง เลยนะครับ นี่ฮะแข้งขวาไปของโยธินครับพยายามเดินเข้าไปครับชิงจังหวะออกแข้งก่อนตอนนี้ ชายล่าเอาไงครับ โอ้โหชายล่าเอาแข้งซ้ายสวยครับชายล่าเนี่ยเป็นข้าราชการนะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับโยธินได้ล็อกได้แล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับล็อกได้นะครับ ต่อน้ำหนักสองปอนด์เนี่ยยังไม่ได้ดู ไม่ได้ดูเสียเปรียบเลยครับเอาแล้วครับตั้งการ์ดขาหน้าเดินเข้าหาครับชายล่าก็ยับครับยับแล้วก็วนออกครับไม่ให้เกาะถึงโอ้โหแข้งขวาไป โยธินครับจดจดจ้องจ้องอยู่ จังได ชายล่าจะทำอาวุธได้หรือเปล่าครับนี่ฮะเตะไปเตะซ้ายยังติดนะครับติดบังครับ ต้องมารอดูอาวุธเด็ดแล้วครับ นี่ฮะขวาไปครับชายล่าค่อยๆเล่นค่อยๆทำครับโยธินก็เดินเข้าไปเรื่อยๆพยายามกอดตีซ้าย แทงคืนแล้วครับ ดูชายหล้านี่พยายามจะแทงคืนเหมือนกันนะครับดูปลายยกสามครับจังหวะนี้ โอ้โหตีได้ทุกท่าครับโยธินครับดูคีมล็อกโอ้ยคอหัก โอ้โห เห็นเห็นเลยนะครับเมื่อกี้จังหวะคีบคอครับเรทราคาโยธินต่อ หกหนึ่ง ครับอย่างนี้ โอ้ชายล่าไปซ้ายครับแข้งซ้ายแข้งขวาสวยอยู่นะ ล็อกอีกแล้วครับชายล่ายังไงพยายามจะถอยครับ ต้องใช้ฝีมือช่วยเยอะๆเลยครับต้องเร็วๆครับ ดีคนละอย่างดีคนละแบบหมดยกสาม เอาละครับมาดูยกที่สี่ครับตั้งให้โยธินต่อช่วงต้นๆ เจ็ดหนึ่ง ครับแล้วมาดูครับจะทำยังไงครับ ชายล่านี่จะมีลูกไหนที่มาแสดงให้เห็นว่าเหนือกว่าโยธินหรือเปล่าครับ ลูกแข้งแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วครับออกแข้งซ้ายครับมีหมัดมีแข้งครับเนี่ยพยายามเตะซ้ายออกมาซ้าย ยังไงครับ ซ้ายอีกแล้วซ้ายติดบังอยู่นะครับ สลับโอ้โหจะขึ้นขวาครับ โยธินจับได้แล้วยังไงตีซ้าย ดึงออกมาไหล่แขน พยายามกดอยู่นะโอ้โห มาชายล่าออกแข้งอยู่ครับ พยายามจะออกแข้งซ้ายครับเร็วอยู่นะชายล่านะแต่ว่าดูทรงจะจะไม่ถูกโฉลกกับมวยเข่าหรือเปล่าครับ โยธินนี่ก็เก็บอาวุธบังอาวุธดีเหลือเกินครับนี่ฮะบังได้ครับขวาครับ นี่ฮะเตะมาก็โดนบังนะครับ โอ้ยเข้าอยู่ลูกเมื่อกี้เอาแล้วครับในของโยธินตีได้ทุกรูปแบบตีได้ทุกสถานการณ์ครับ ยังไง นี่อะไรตี ต้องสู้เข่านะครับถ้าถ้าอย่างนี้ผมว่าไม่โอเคนะครับเนี่ยโอ้โหซ้ายก็เข้านะ แต่ว่าวงในเป็นยังไง โยธินดันเข้าเชือกไปแล้วก็ตีครับต้องยอมรับว่าเหลี่ยมนะครับแล้วก็ลูกวงในของโยธินเนี่ย โอ้โหเหนือจริงๆครับดูครับดูการล็อกนี่ฮะตีซ้าย โยธินโกงมายังไงตีซ้ายอีกแล้ว โอ้ยเด้งขวาก็ได้ขวางแล้วครับชายลากขวางแล้วครับ ไม่ไม่ให้ตีนะครับ โอ้โหครับโยธินต่อสิบห้าหนึ่งครับ โยธินต่อสิบห้าหนึ่งครับโยธินต่อยี่สิบหนึ่งครับ มาครับโยธินเดินเข้าไปโอ้โหแข้งซ้าย แข้งซ้ายเจอกับเข่าแล้วครับอะไรมันจะเด็ดกว่ากันครับ เข่ากับแข้งครับ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โหปวดคอแทนครับดูครับดูการเด้งตีครับ เหมือนอุ้มไปตีที่บ้านครับอย่างเงี้ยชายล่าพยายามนะต้องหนีให้ออกนะครับมีหมัดเสริมแล้วครับ มีหมัดเสริมแล้วก็แข้งเข้าไป ดันออกมาโอ้โห ก็ถือว่าเป็นคลิปนะครับที่มาให้ดูย้อนหลังนะครับใครที่ดูไม่ทันต่างๆก็สามารถรับชมได้ทางที่ช่อง YouTube Sor phattanachai เลยครับ เดี๋ยวมีภาพช้าให้ดูเล็กๆน้อยๆครับมาดูจังหวะตีเข่าของโยธินครับ ช็อตสวยๆนะครับตัดมาฝากครับดูครับ พยายามจะขวางพยายามจะบังครับแต่ว่าดูครับดึงมาแล้วตีครับ ดึงกระตุกหาจังหวะตีเนี่ยครับมันสวยจริงๆครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับจริงๆคลิปนี้มันต้องเป็น recap นะครับแต่ขออนุญาตทำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับถือว่าเป็น preview ครับอาจจะไม่ได้เป็นคลิปเต็มๆครับถือว่าเป็น preview มวยไทยนะครับเพราะว่าในส่วนของ recap เนี่ยก็คือ reaction นะครับถ้าบอกว่าเป็น reaction แต่ไม่มีไม่มีสีหน้าท่าทางเข้าไปก็อาจจะเรียกว่า reaction ได้ไม่ไม่เต็มปากนะครับ ยกที่ห้าครับชายหล้าต้องเดินต้องบุกแล้วครับดูครับโยธินออกมาถอยเกมตั้งรับ ดูครับนี่ครับชายหล้าพยายามขยับเข้าไป โอ้โหจริงๆเตะซ้ายเขาก็เตะดีอยู่นะน้ำนงน้ำหนักก็มีนะครับแต่ว่าดูครับโอ้ย <laughs> ตกใจเขาเตะโดนแขนครับ ในราคาก็ต้องบอกว่าแพงนะครับโยธินต่อแพงครับ ดูมีความพยายามนะครับสำหรับชายหล้าครับพยายามจะเตะขึ้นบนครับพยายามจะขึ้นก้านคอเลยครับสำหรับโยธินเองนะครับก็ต้องบอกว่าไฟที่แล้วเขาก็ต่อนาวาเอกสามปอนด์เลยนะมาไฟนี้ก็ต่อชายหล้าครับ ต่อชายหล้าสองปอนด์ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมคู่ของโยธิน เอฟ เอ Group แล้วก็ชายหล้า ภ.หลักบุญครับคงไม่ต้องดูถึงชูมือนะครับก็เกมนี้โยธิน เอฟ เอ Group ชนะคะแนนชายหล้า ภ.หลักบุญครับคว้าแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการยกมือครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับยังไงก็ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai จะพยายามหาคลิปมวยนะครับหรือว่าข่าวสารวงการมวยต่างๆเข้ามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอย่างต่อเนื่องเลยเอาเป็นว่าพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุปุสุคนครับ